เหมือนเมื่อก่อนนี้ป่านี้ เป็นป่าทั้งหมด ไม่มีทุ่งนาตรงนี้แถบนี้ยังไม่มีทุ่งนา เมื่อย้อนไปสักสามสิบสี่สิบปีที่แล้ว สถานที่ตรงนี้เป็นเมืองลับแล เป็นเมืองลับแล เมื่อก่อนนี้ อยู่วังกระทึงเรียกว่าบ้าน ถ้ามาปลายห้วยเรียกว่าป่า มาป่า มาทำนามาจับมาจองมายิงที่เอา โยมรู้จักกำนันเจใช่ไหม ยีเรื่อง กำนันเจยิงปืนนี่ สมัยก่อนนะไม่ใช่โกหกนะ ยิงปืนสุดลูกปืนแค่ไหนที่กูแค่นั้น ท่านเชื่อไหม นาเขาตั้งแต่หนองไผ่เนี่ยจนสุดป่าเนี่ย ยาวได้สามกิโลนะ ที่ของกำนันเจ ยีเลี้ยงรู้จักนะ กำนันเจยียอม แต่สมบัติ ประมาณ มีประมาณหลายร้อยไร่ ร่วมพันไร่ แต่ผลสุดท้ายก็หมด ผลสุดท้ายก็หมด มันจะเป็นป่าทั้งหมด เมื่อก่อนนี้คนจะไม่ค่อยเข้ามาในป่านี้ พอมันรกมาก เขาจะเรียกว่าเครือเถาหลง เครือเถาหลงสมัยก่อนไม่เหมือนเครือเถาหลงในปัจจุบัน เครือเถาหลงในอดีตใครข้ามปุ๊บ หลงเลยกลับบ้านไม่ได้ จนกว่าตะวันจะตกดิน ถึงจะกลับบ้านได้ มีคนชื่อตะบุญตะบุญ แต่ตายไปแล้ว หลง หลงเข้ามาในป่า แต่กลับไม่เจอป่านี้ กลับไปเจอหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งตาบุญก็ไม่เคยเห็นว่า หมู่บ้าน ที่เขาเห็นนั่น เขาเรียกหมู่บ้านอะไร เมื่อก่อนหนองหัวกัวเขาก็ไม่ได้เรียกหนองหัวกัวเขาเรียกประดาบิด พอมันมีวัดเก่าอยู่ สร้างมาแล้วตั้งแต่สมัย หนึ่งพันห้าร้อยกว่าปีที่แล้วนะท่านทั้งหลายเลยไปนี่นิดเดียว มีซากโบสถ์อยู่ หนึ่งพันห้าร้อยกว่าปี ตะบุญหลงเข้ามา เจอแต่คนหนุ่มคนสาวไม่มีคนแก่ พอหลงเข้ามาแล้วนี่ มีแต่อาหารดีๆทั้งนั้น มีแต่ของดีๆ เขาหยิบยื่นให้ตะบุญกิน ตะบุญก็กินเดินเที่ยว ไม่มีแดด แดดส่องมาก็ไม่ร้อน เดินอยู่อย่างนั้นทั้งวัน จนตะวันใกล้จะตกดิน ก็มีคนบอกว่ากลับได้แล้ว ตะบุญบอกยังไม่อยากกลับ ที่นี่เขาเรียกหมู่บ้านอะไร ชาวบางมดหรือชาวเมืองลับแล ก็บอกว่าเขาเรียกเมืองลับแล มนุษย์จะมาอยู่ไม่ได้ ท่านกลับไปเถิด ตาบุญมารู้ตัวอีกทีหนึ่ง ฟื้น มารู้สึกตัวฟื้น อยู่ชายป่า มองกลับมาอีกทีหนึ่ง ไม่มีหมู่บ้านแล้ว ในสมัยก่อนนั้น มาทำนาอยู่ตรงเนี้ยหลังป่าตรงเนี้ยวัดประดาบิดเนี่ย วันพระวันโกนโยม จะมีเสียงปีพาทราชโพน ร้องตีเสียงดังทุกวันพระวันโกน แต่เดี๋ยวนี้เสื่อมหมด เสื่อมไปหมดแล้ว พอคนเข้ามาอยู่กันเยอะ เมืองลับแลที่เคยอยู่ในป่านี้ ก็หายออกไปหมด เมื่อก่อนนี้ยังแลเห็นกันบ้าง เดี๋ยวนี้ ไม่มีแล้วเมืองลับแล อยู่วังกระทึงสมัยก่อน โยมลังนกรู้จักก็โยมรวน ข้าไปจะเลือนานแล้วเลยเดี๋ยว นึกก่อน ทุ่งสามเหลี่ยมสำลาย รู้จักไหม ทุ่งสามเหลี่ยมสำลายอ่ะ อ่า เรือชรารู้จักเรือชราไหมเนี่ย ฮะ ไม่รู้จักเรือชรา รู้จักเรือชราไหมหลวงตาแหยม
ไม่รู้จักครับ
กับเรือขนทองนี่แหละ
ไม่รู้จักครับ เป็นมายังไงก็ไม่รู้ครับ
สมัยก่อนน้ำมันจะท่วมทุ่งคนสมัยก่อนก็ไม่ได้ทำนาปรัง ทำงานในทุ่งวังกระทึงทุ่งรังนกนะ ทำเดือนห้านี่จะเริ่มไถไปแล้วสมัยก่อน หว่านข้าวกล้องก่อนเลยทีแรก โน่นไปเกี่ยวเอาเดือนยี่เดือนสามเดือนสี่บางทียังไม่เสร็จเลย เคยไปรับจ้างคนรังนกเกี่ยว ไล่แล้วแค่เท่าไหร่ ห้าสิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
เดี๋ยวเป็นวัน
เกี่ยวเป็นวัน น้ำมันจะมาท่วมหมดสมัยก่อน ไม่มีนาปัง นาปีนั้นน้ำมันจะขึ้น นาปีมันจะไม่ท่วมน้ำสมัยก่อน
ข้าวเป็นน้ำ
ไม่ต้องฉีดอยู่ฉีดยาสมัยก่อน แค่ไปฟันต้นสโหน ไปเฉาะต้นสโหนไปเฉาะต้นพงออกใช้ได้ สมัยก่อน เรือชรามาเลย คนแต่งตัวเหมือนลิเกเลยสมมติ จะได้เข้าใจง่ายๆคนแต่งตัวเหมือนเรือลิเกเลย ร้องเพลงรำกันมาโอ้โหทองคำนี่เต็มลำเรือเลย เขาบอกว่าเห็นแสงพุ่งขึ้นไปปุ๊บเนี่ยแสงสว่างมันจะวิ่งไปเลยนะ แสงสว่างมันจะวิ่งไปเลย เขาก็จะแห่กันมาเต็มลำเรือหมดคน เขาบอกว่าใครเห็นแล้วอย่าไปทัก ถ้าทักแล้วจะเป็นคนบ้า มีคนหนึ่งไม่เชื่อ ญาติที่โป่ง ตนิดไอ้เนินปออีเลี้ยง รู้จักนะเออ ไปทักบ้าเลยทันที เรือพวกนี้ตาม พื้นดินก็อยู่ได้นะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในน้ำ เหมือนตอนนั้นขุดพระที่วัดหนองบัวปัว โบสถ์เก่า เห็นพระแล้วนะ เขาบอกว่าอย่าทักนะเมื่อเห็นพระแล้วขุดลงไป ปรากฏว่าไอ้คนโลกมันเห็นบอกเห็นแล้วก็เห็นแล้วพระซุดลงไปใต้ดินพวบเลย แล้วก็ซุดหนีไปโอ้โหไกลไม่รู้หนีไปไหนอันนี้ไม่ได้โกหกท่านนะ เรื่องจริง ท่านอาจจะไม่เคยเห็นกันแต่ถ้าคนโบราณรุ่นตะแยมเนี่ย เข้าใจเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ มันยังมีอีกเยอะ ก็ขอเล่าเท่านี้ก็พอแล้วมั้ง ให้เจ้าวาดเล่าต่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าต่อวันนี้กลับก่อน ลาก่อนนะ
นิมนต์พระคุณเจ้ากราบหลวงปู่พร้อมกันนะครับ พร้อมนะครับกราบครับ ครับเนรกราบพระคุณเจ้านะครับ ครับนี้ ขอเชิญพ่อขาวแม่ขาวกราบพระคุณเจ้าหลวงปู่พร้อมกันนะครับ กราบครับ